ในวิดีโอนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับแท็บต้นทุน แท็บเพิ่มเติม และแท็บการจัดการ ในหน้าต่างการลงทะเบียนสินค้าค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่แท็บต้นทุนค่ะ เมื่อกดเข้ามาที่แท็บต้นทุน รายการแรกก็คือ ค่าจ้างเอาท์ซอร์สต่อหน่วย รายการนี้ไว้สำหรับระบุราคาของสินค้าที่มีการจ้างผลิตจากโรงงานเอาท์ซอร์ส หากระบุค่าจ้างเอาท์ซอร์สต่อหน่วย เมื่อทำการสร้างต้นทุนในอนาคต ค่าจ้างเอาท์ซอร์สต่อหน่วย ก็จะถูกคำนวณตามจำนวนที่ผลิต และถูกรวมลงในต้นทุนของสินค้าอีกทีค่ะ ในกรณีของน้ำหนักสำหรับการปันส่วนต้นทุนแรงงาน และอัตราส่วนค่าใช้จ่ายแบบถ่วงน้ำหนัก ใช้ในกรณีที่มีการผลิตสินค้าภายในบริษัทค่ะ หากทำการสร้างต้นทุนในอนาคต เมื่อระบุจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องกับค่าแรงและค่าใช้จ่ายในแต่ละกระบวนการ สามารถตรวจสอบส่วนที่ถูกรวมไว้ในต้นทุนตามน้ำหนักของสินค้านั้นๆได้ และภายในค่าวัตถุดิบ ค่าใช้จ่าย ค่าแรง ค่าใช้จ่ายเอาท์ซอร์สต้นทุนมาตรฐาน นอกจากจะผลิตสินค้าตามจริงแล้ว เมื่อระบุจำนวนเงินมาตรฐานคงที่เข้าไป ก็สามารถสร้างต้นทุนคงที่ด้วยจำนวนเงินนั้นที่ระบุไว้ได้ค่ะ หากระบุต้นทุนวัสดุมาตรฐานของวัตถุดิบหรือวัสดุย่อย หรือระบุค่าใช้จ่ายมาตรฐาน ต้นทุนแรงงานมาตรฐาน และต้นทุนเอาท์ซอร์สมาตรฐาน ในสินค้าสำเร็จรูปกับสินค้ากึ่งสำเร็จรูป สามารถเปรียบเทียบต้นทุนที่เกิดจากต้นทุนมาตรฐานเหล่านี้กับต้นทุนจริงได้ ที่สินค้าคงคลังสอง การคำนวณต้นทุนค่ะ ต่อไปเป็นแท็บเพิ่มเติม รายการ สิบหก รายการที่ปรากฏบนหน้าจออยู่นี้ เป็นรายการที่ให้ลงทะเบียนรายการที่ต้องการที่ระบบไม่มีให้ใช้งาน เพื่อไว้ระบุข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมค่ะ ตั้งแต่รายการที่ หนึ่งถึงหก จะเป็นรายการข้อความเพิ่มเติม สามารถบันทึกข้อความหรือตัวเลขได้ และถัดลงมาจะเป็นรายการเกี่ยวกับประเภทตัวเลขที่ไว้ระบุสำหรับตัวเลขเท่านั้นค่ะ โดยชื่อของแต่ละรายการสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ให้มาคลิกปุ่มตัวเลือกที่มุมขวาบน เลือกการตั้งค่าหน้า Input จากนั้นก็ไปที่แท็บเพิ่มเติม นำเมาส์ไปวางที่รายการที่ต้องการ และเลือกตั้งค่าเพื่อเปลี่ยนชื่อรายการค่ะ จากนั้นก็เปลี่ยนชื่อรายการตามที่ต้องการ หรือจะตั้งค่าเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายการดังกล่าว โดยมาคลิกที่ไม่มีการตั้งค่า ก็จะสามารถตั้งค่าโดยกำหนดข้อความด้วยตนเองได้ค่ะ เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ก็กดปุ่มใช้ และก็กดบันทึกหน้าการตั้งค่าหน้า Input เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว กลับมาดูที่แท็บเพิ่มเติม ก็จะเห็นว่าชื่อรายการดังกล่าวได้ถูกเปลี่ยนชื่อแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งรายการในแท็บเพิ่มเติม สามารถนำไปใช้แสดงข้อมูลในแบบฟอร์ม หรือรายงานเกี่ยวกับสินค้าคงคลังได้ค่ะ หรือถ้าหากว่ารายการทั้งหมดนี้ถูกใช้งานไปหมดแล้ว และต้องการเพิ่มรายการเพิ่มเติมอีก ก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ เนื่องจากโปรแกรมมีการอัปเดต field เพิ่มเติมให้มากขึ้น ตามความต้องการของลูกค้า ทำให้สามารถเพิ่มรายการจากที่โปรแกรมมีให้เป็นค่าเริ่มต้นได้ค่ะ โดยมาที่ปุ่มตัวเลือก เลือกการตั้งค่าหน้า Input เช่นเดิม คลิกแท็บเพิ่มเติม นำเมาส์ไปวางที่รายการใดก็ได้ แล้วเลือกเพิ่ม ก็จะมีรายการเพิ่มเติมขึ้นมาให้เลือกใช้งานค่ะ ทั้งรายการที่เป็นข้อความ ตัวเลข ข้อความแบบยาว วันที่ และรหัสค่ะ ถัดไปคือแท็บการจัดการ ในกรณีของรายการการจัดการรายการ และหมายเลข Serial Lot การตั้งค่าของรายการดังกล่าว จะถูกตั้งค่าในหน้า Input ข้อมูลของเอกสาร ดังนั้น หากสร้างเอกสารด้านสินค้าคงคลัง และระบุสินค้าดังกล่าว การตั้งค่าภายในหน้าจอ Input ข้อมูล จะเป็นไปตามการตั้งค่าที่เลือกไว้ ซึ่งก็คือ ค่าเริ่มต้น จำเป็นต้องใช้ ตัวเลือก หรือไม่ใช้ค่ะ สำหรับวิธีการกำหนดค่าเริ่มต้นในรายการจัดการรายการ และหมายเลข Serial Lot จะขึ้นอยู่กับการตั้งค่าที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บสินค้าคงคลัง หัวข้อตั้งค่า Field Input รายการจัดการ หรือหมายเลข Serial Lot ค่ะ จากนั้นก็สามารถกำหนดค่าเริ่มต้นการระบุข้อมูลให้เป็นแบบจำเป็นต้องใช้ ตัวเลือก หรือไม่ใช้ค่ะ รายการการจัดการเป็นรหัสที่สามารถสร้างแยกออกมาจากรหัสสินค้าได้ และหมายเลข Serial Lot เป็นฟังก์ชันในการจัดการและติดตามประวัติ โดยการกำหนดหมายเลข Serial Lot วันหมดอายุของแต่ละสินค้าค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟังก์ชันนี้ สามารถไปดูได้ที่วิดีโอหมายเลข Serial Lot ในสินค้าคงคลังสองค่ะ ถัดไปคือรายการสร้างใบผลิตอัตโนมัติค่ะ รายการนี้สามารถตั้งค่าให้เมื่อระบุสินค้าดังกล่าว แล้วทำการสร้างใบรับสินค้าโดยอัตโนมัติ ในเมนูสร้างใบขายหรือใบย้ายคลังค่ะ หรือสามารถตั้งค่าให้สร้างใบคำขอตรวจสอบคุณภาพโดยอัตโนมัติ เมื่อสร้างใบซื้อหรือใบรับสินค้าค่ะสำหรับวิธีการกำหนดค่าเริ่มต้น ก็ให้ไปที่การปรับแต่งผู้ใช้ องค์ประกอบ ตั้งค่าฟังก์ชัน แท็บสินค้าคงคลัง หัวข้อสร้างเอกสารโดยอัตโนมัติ เอกสารการผลิต หรือขอการตรวจสอบคุณภาพค่ะ สามารถสร้างเอกสารการผลิตได้โดยอัตโนมัติ เมื่อทำการขายหรือย้ายคลัง และสามารถสร้างคำขอตรวจสอบคุณภาพได้โดยอัตโนมัติ เมื่อทำการซื้อหรือการรับสินค้าค่ะ โดยค่าตรงนี้ที่เลือกไว้จะเป็นค่าเริ่มต้น และถ้าหากต้องการตั้งค่าตามแต่ละสินค้า โดยให้แยกกับค่าเริ่มต้นของโปรแกรมที่กำหนดไว้ ก็ให้เลือกใช้หรือไม่ใช้ค่ะ ตัวอย่างเช่น สินค้าดังกล่าว ตั้งค่าให้สร้างใบผลิตอัตโนมัติสำหรับด้านขาย เมื่อมาสร้างใบขาย และระบุสินค้าดังกล่าว ก็จะเห็นว่าในหน้าสร้างใบขายมีการสร้างใบผลิตที่ด้านบนอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องกดแท็บเพื่อเลือกสร้างใบรับสินค้าเอง ซึ่งฟังก์ชันนี้เป็นตัวช่วยให้กับผู้ที่ขายสินค้าแบบจัดเซตค่ะ เพราะจะทำการสร้างใบผลิตเซตสินค้าให้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ